สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องของ Google Search Ads นะครับหนึ่งในโฆษณานิยมนะครับของพวกคนทำงานการตลาดก็ว่าได้นะครับคือได้รับอันหนึ่งนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะตัว Google Search เนี่ยนะครับก็กลายเป็นหนึ่งในช่องทางในการที่ค้นหาสินค้ามากมายนะครับซึ่งหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะคุณแก่เดี๋ยวนี้เขาย้ายไป search หาในพวกช่องทาง Marketplace หรือเปล่า ผมก็ยังยืนยันนะครับว่า จริงๆแล้วถามว่าใน Marketplace เนี่ยนะครับอย่างเช่น Shopee Lazada เจ ดี อย่างเงี้ยมีคน search หาสินค้าตรงจากตรงนั้นไหมผมบอกก็มีนะครับแต่คนส่วนใหญ่นะครับต้องบอกว่าในอีก volume มหาศาลเนี่ยนะครับก็จะ search ผ่านทาง Google เป็นหลักก่อนนั่นเองนะครับคือประเทศไทยเนี่ย Google ก็เป็นช่องทางหลักอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วเราก็เห็นว่าโอเคเอ้ยมันทำอะไรกับมันได้ใช่ไหมครับนักการตลาดก็มักจะใช้ Google Search เนี่ยแหละครับในการที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการนะฮะแล้วก็ลงโฆษณานะครับซึ่งก็ทำมาตลอดนั่นแหละแต่ปัจจุบันเองเนี่ยนะครับเราเห็นว่าคู่แข่งเนี่ยก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะตลาดเองก็เปิดมากขึ้นนะครับมีผู้ ทำธุรกิจนะครับขายของออนไลน์เยอะขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันก็คือว่าหลายๆแบรนด์ก็คือเรียนรู้การลงโฆษณามากขึ้นก็จะมีการเอาเงินนะครับมา bid กันเยอะมากขึ้นเป็นเรื่องธรรมดานะครับแล้วพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บทำยังไงให้เราได้ผลและได้ประสิทธิภาพด้วยนะครับก็คือว่าแน่นอนเราลงโฆษณาแหละลงได้แต่ทำยังไงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมและทำยังไงให้เราเรียกว่างบประมาณที่ลงไปเนี่ยมันเกิดผลนั่นเองนะครับ Think with Google เนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นเหมือนคลังความรู้ด้านการทำการตลาดบนดิจิทัลเนี่ยนะครับของ Google เองเนี่ยเขาก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับล่าสุดก็มีบทความภาษาไทยด้วยนะครับเขาก็อัปเดตว่าถ้าเราพูดถึงเทคนิคนะครับในการใช้ Google ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะมีเทคนิคอยู่นะครับซึ่งก็น่าสนใจและเราเอามาคุยกันได้ทีเดียวนะครับ คือต้องบอกว่าเรื่องของ Search Ad เนี่ยนะครับถ้าเราพูดกันแบบแบบบ้านๆเลยนะฮะก็คือว่าคน search หาอะไรนะครับแล้วก็โฆษณามาตรงนั้นนะฮะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ Google เองเขาก็มีเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับอย่างเช่นพวก เอ ไอ อะไรเงี้ยนะครับ Machine Learning ต่างๆที่เขาก็อยากให้นักนักการตลาดและนักโฆษณาเนี่ยนะครับสามารถได้ประโยชน์จากพวกโฆษณาแบบนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับถามว่าทำอย่างไรนะครับเขาจะเริ่มมีสิ่งที่เรียกว่า responsive นะครับ responsive search ad อะไรเงี้ยเป็นต้นก็คือกระบวนการที่ Google เนี่ยนะครับพยายามจะเรียนรู้ว่าการสร้างโฆษณาให้มันฟิตกับตัว คนค้นหาเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีลูกเล่นนะครับมีลูกเล่นแล้วก็มีวิธีกระบวนการการเรียงลำดับ คำประโยคต่างๆเนี่ยนะครับหลากหลายนั่นเองเพราะว่า คือมันเราเราต้องยอมรับรับอย่างหนึ่งนะฮะว่าปัจจุบันเนี่ยการคิดเรียกว่า copy one size fit all หรือหนึ่งประโยคคุยกับทุกคนเนี่ยมันมันก็ไม่ค่อยเข้าท่าอยู่แล้วนะครับคือมันยากมากใช่ไหมครับ กับสองคือเราก็รู้ว่าในความเป็นจริงเนี่ยคนแต่ละคนก็จะมีเรียกว่าความพึงพอใจแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับและเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีการสื่อสารที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง และนักโฆษณาหลายคนเองก็ไม่ได้มีทักษะหรือมีความรู้มากพอที่บอกว่าเอ๊ะฉันควรจะใช้คำแบบไหนอะไรอย่างไรใช่ไหมครับคือถ้าเกิดว่าเป็น copy มืออาชีพเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนเช่นแบรนด์ทั่วๆไป เจ้าของ เอส เอ็ม อี อะไรเงี้ยฉันก็ไม่ได้เป็นคนที่จบโฆษณามาจะให้ฉันคิด copy โฆษณาเก่งๆ ก็คงจะยากใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย Google พัฒนาไอสิ่งที่เรียกว่า responsive search ad ขึ้นมาเนี่ยนะครับเพราะว่ามันก็คือว่าแทนที่คุณจะต้องคิด copy โฆษณานะครับประมาณสัก ร้อย copy อะไรเงี้ยนะฮะหรือคิด copy ที่มันใช่ๆอะไรเงี้ยนะครับ responsive search ad เนี่ยมันก็ทำงานในการที่จะลองดูนะครับว่า เขาสามารถผสมนะครับผสมบรรดา headline ต่างๆนะครับให้มันกลายเป็นแคปชั่นโฆษณานะครับ header เนี่ยนะครับของตัวโฆษณา Google เนี่ยนะครับที่มีประสิทธิภาพได้อย่างไร และมันตรงกับ พฤติกรรมของผู้บริโภคที่การค้นหาอะไรบางอย่างหรือเปล่านั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับปัจจุบันเป็น default ไว้ด้วยถ้าเกิดว่าใครเข้าไปที่ Google Search เนี่ยนะครับคุณก็จะพบว่ามันก็จะให้คุณเลือกกันแหละว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับคุณโฆษณาเนี่ยคุณอยากจะลงโฆษณาโดยที่ใช้ headline อะไรนะครับซึ่งคุณสามารถใส่ headline ได้นะครับตั้งแต่ แปดถึงสิบห้า headline เลยทีเดียวนะครับซึ่งซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับแล้วเขาก็จะมีแบบว่าเป็นเหมือนบล็อกว่าใน head ในในตัว headline เนี่ยนะครับหนึ่ง headline เนี่ยก็ไม่เกิน สามสิบ ตัวอักษรนะครับแล้วก็เอาไป mix and match กันนะพูดง่ายๆคือ mix and match นะครับแล้วก็เกิดแบบเดียวกันกับตัว description ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรามองจากลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันจะสะดวกมากๆเลยนะครับกับคนลงโฆษณาคือคุณไม่จำเป็นต้องคิด ad อะไรที่แบบว่า สละสลวยและครบเซตในครั้งเดียวนะครับ แต่คุณพยายามคิดเรียกว่าเหมือนเป็นชุดนะฮะชุด headline ชุด description แล้วก็เดี๋ยวให้ Google เนี่ยเข้าไปผสมให้เหมาะสมนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีเครื่องมือช่วยให้นะครับ ตรงนี้ผมจะพูดเสมอ เพราะว่าผมเองก็ได้คุยกับทาง Google มาหลายปีนะครับ ผมก็บอกว่าสิ่งที่ Google ทำดีมากเลยคือเขาพยายามทำให้โฆษณามาทำง่ายขึ้นนะครับเขามีระบบในการแนะนำต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าใครเป็นมือใหม่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ Google เองก็ช่วยคุณเยอะมากในการที่ทำให้ ad ของคุณมีประสิทธิภาพแล้วนะครับ การใช้ responsive search ad เนี่ยนะครับก็กลายเป็นเหมือนมาตรฐานในปัจจุบันของการลงโฆษณานะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถไปดูข้อมูลใน Google ได้นะครับแต่วันนี้เราจะคุยกันนิดนึงเพราะว่า Google เองเขาก็บอกว่า เมื่อเราเข้าใจวิธีการใช้ responsive search ad เนี่ยนะครับซึ่งไม่เหมือนกับการใช้โฆษณาปกติที่เราคิดคอนเทนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ responsive search ad จะเป็นการที่ให้ระบบ เอ ไอ และ machine learning เนี่ยนะครับไป ทดลองนะครับเขาจะเอาพวกคำคือง่ายๆครับคือเขาเอาประโยคประมาณเนี่ยนะครับแปดถึงสิบห้า ประโยคเนี่ยไปผสมกันนะครับเรียงลำดับหน้าลำดับหลัง เพื่อที่จะดูว่าอันไหนเนี่ยเหมาะสมที่สุดและสามารถที่จะสร้างนะครับยอดขายให้คุณได้มากที่สุด หรือสร้าง performance เช่นคนคลิกเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ได้ดีที่สุดนะครับ ตรงนี้เขาก็มีเทคนิคเพิ่มมาให้นะครับเทคนิคเขาบอกว่าเป็นเป็นห้าเทคนิคที่เขาเรียนรู้มาจากการที่ตอนที่ responsive search ad เนี่ยมันคือออกสู่ตลาดนะครับเขาบอกว่าเทคนิคข้อที่หนึ่งเลยนะครับก็คือเอ่อเขียน headline ให้กระชับนะครับคือแน่นอนว่าคือ headline เนี่ยมันรับได้ สามสิบ ตัวอักษรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือ เขียนให้มันกระชับกระชับไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องเยินเยอะเลยมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เขียนได้ถึง แปดถึงสิบห้า แปดถึงสิบห้า headline นะครับ แล้วเดี๋ยวระบบเนี่ยมันจะไป run เอง แล้วก็ดูว่าอันไหนเหมาะสมที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวไอตัว Machine Learning เนี่ยนะครับ มันก็จะพยายามค่อยๆเรียนรู้ไปว่า ถ้าประโยคหนึ่งต่อประโยคสองเป็นยังไง อย่างเช่นเรียนคอนเทนต์กับอาจารย์แกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็อาจารย์แกเรียนคอนเทนต์อย่างเงี้ย คืออันไหนมันเข้าท่า อันไหนไม่เข้าท่า เขาก็จะหาวิธีในการที่จะไปผสมให้มันมันเป็นประโยคที่มันสละสลวย แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ performance มากที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมตะไว้นิดหนึ่งว่าสิ่งที่มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งคือว่า บางครั้งประโยคที่ได้ performance ดี อาจจะไม่ได้แปลว่าเป็นประโยคที่สละสลวยเวลาเราใช้จริงก็ได้นะฮะแต่ว่ามันทำให้คนคลิกเข้าเว็บไซต์ มันทำให้คนเนี่ยเกิดการที่จะเกิด action นั่นเองนะครับนั่นคือสิ่งที่ Google เนี่ยเขาพยายามผลักดันนะครับ เพราะฉะนั้นคือก็อย่างแรกเลยก็คือเราสามารถลงโฆษณานะครับ เราสามารถเลือกได้ถึงแปดถึงสิบห้า นะครับตัวแคปชั่นนะครับตัว headline นี่แหละ เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าพยายามคิดออกมาเยอะๆนะครับ แล้วทีนี้ถามว่า headline ที่ดีเป็นอย่างไร ก็บอกว่าแน่นอนนะครับ คือพยายามดู keyword ยอดนิยมนะครับ ก็คือว่า เวลาคุณทำขายสินค้าสักอย่างเนี่ยคุณอย่าลืมไป search บรรดาพวก Google Keyword เนี่ยนะฮะว่า keyword ไหนเป็น keyword ยอดนิยมบ้างนะครับที่ผู้บริโภคชอบ search หาต่างๆไป เพราะว่านั่นคือสิ่งที่เราค้นหานั่นแหละใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาพวก keyword ยอดนิยมเนี่ยใส่อยู่ใน headline ด้วยนะครับเช่นคนกำลัง search หาสุขภัณฑ์ คุณก็ควรจะมีคำว่าสุขภัณฑ์เนี่ยอยู่ในไอตัว head ตัว headline ถูกไหมฮะหรือถ้าเกิดคน search กำลังหาคำว่ายางรถยนต์คุณก็ควรจะมีคำว่ายางรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับและเราต้องดูต่อด้วยครับว่าไอ้พวก keyword ที่มันเกี่ยวกับพวกนี้นะครับเขาใช้คำอะไรบ้างนะครับแล้วก็เอาคำพวกนี้ใส่อยู่ใน headline เข้าไปนะครับอ่ะถัดมานะครับก็คือเรื่องของเอาตัว headline เนี่ยนะครับให้มี call to action เช่นคลิกให้ซื้อให้โทรอะไรก็ว่าไปนะครับคือคือบอกอตัวคนที่เห็นโฆษณาด้วยว่าจะให้ทำอะไรใช่ไหมครับเพราะว่าการการใส่ call to action เนี่ยมันมีมันมีผลมากนะครับคือต้องเข้าใจก่อนนิดหนึ่งว่า เวลาเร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 าทำโฆษณาอยู่ใน Google Search เนี่ยนะครับคือเราไม่ได้การให้เขาเห็นเฉยๆเราต้องการให้เขา action ใช่ไหมครับเว้นเสียถ้าเกิดว่าใครนะครับจะคิดอีกแบบหนึ่งว่าฉันอยากให้คนเกิด awareness อันนี้ผมก็ไม่ห้ามนะแต่ถ้าเกิดผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ลงโฆษณาใน Google เองก็เชื่อว่าอยากให้เกิด action ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็คงจะพยายามใส่ call to action เข้าไปในไปใน headline ด้วยเหมือนกันนะครับนะฮะและสิ่งที่ต่อมาก็คือเขาแนะนำบอกว่าในโฆษณาที่มัน performance ที่ดีเนี่ยก็คือโฆษณาที่มีพวกสิทธิประโยชน์มีโปรโมชั่นนะครับหรือมีอะไรบางอย่างที่ เราต้องการให้กับลูกค้าเป็นพิเศษนะครับถ้าเกิดว่าคุณขายสินค้าบางอย่างส่วนลดนะครับราคาพิเศษนะครับหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นสามารถกระตุ้นทำให้คนเนี่ยสนใจและอยากซื้อเป็นพิเศษ ก็ใส่เข้าไปใน headline ด้วยนะครับหรือใส่ตัว description ด้วยนั่นเองนะครับและสุดท้ายก็คือเรื่องของการปักหมุดนะครับตำแหน่ง headline และ description นะครับ ถามว่าทำไม คือผมเชื่อว่าหลายๆคนเองเนี่ยเวลาใช้ไอ้พวกตัว responsive search ad เนี่ยนะครับคุณจะมีความกังวลนิดหนึ่งว่ามันชอบเรียงไปเรียงมา คือเนื้อเนื้อออกไหมครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าตัว responsive search ad เนี่ยนะครับมันก็จะมีเงื่อนไขนิดหนึ่งก็คือว่ามันจะมี headline สาม headline ที่เอามาผสมกันนะครับแล้วก็มี description หนึ่ง description สอง แล้วบางทีคือภาษาไทยเนี่ยนะครับพอมันเรียงมันเรียงกลับไปกลับมาเรียงจากหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม กลายเป็นสอง สาม หนึ่งอะไรเงี้ยประโยคมันเพี้ยนๆเลยใช่ไหมฮะบางคนอยากจะให้คำพูดบางอย่างเนี่ยอยู่ อันดับหนึ่งที่สุดอย่างผมบอกว่าเรียน content marketing ที่ดีนะครับปึ้งเงี้ยผมต้องการให้มันไปอยู่ประโยคเป็นประโยคแรกอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคือก็ปักหมุดก็คือแบบว่าล็อกไว้ได้นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะช่วยมากทำให้ ตัวแบรนด์นะครับหรือนักธุรกิจเองเนี่ยนะครับที่ลงโฆษณาสามารถ control โฆษณาที่ออกไปได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนั่นก็คือภาพเร็วๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณนะครับอยากจะลงโฆษณานะครับใน Google นะครับ Responsive Search Ad เนี่ยให้มีประสิทธิภาพทำอย่างไรนั่นเองนะครับทวนสั้นนิดนึงนะครับเราก็มีเรื่องของการทำให้ headline กระชับนะครับเลือกใช้ keyword อย่างน้อยสาม keyword นะครับแล้วก็มี call to action มีสิทธิประโยชน์โปรโมชั่นแล้วก็ปักหมุดตัว headline ก็ description นั่นเอง ตัว บทความนี้นะครับผม จะแนบลิงก์ไว้ด้วยในในตัวแคปชั่นนะครับของทั้งพอดแคสต์แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับเผื่อว่าใครสนใจไปอ่านเพิ่มเติมต่อได้แต่ว่าวันนี้นะครับผมก็หยิบมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเห็นว่าเป็นความรู้ที่ดีแล้วก็คิดน่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ detail อื่นๆเยอะมาอยู่ในบทความของทาง ที วี Google นะครับซึ่งอ่านฟรีนะครับไม่ต้องกลัวเลยคุณได้ประโยชน์จากมันเต็มที่แน่นอนนะครับอืม นั่นก็คือสิ่งที่เราเอามาคุยกันในวันนี้ครับเป็นเหมือนกึ่งกึ่งอัปเดตด้านการตลาดดิจิตอลด้วยนะครับเราได้คุยกันพอสมควรแล้วนะครับอืม หวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับใน nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดนะครับทาง YouTube ทาง Facebook แล้วก็ทาง Podcast ด้วยนะครับจะพยายามอัปเดตเรื่อยๆว่ามีอะไรน่าสนใจมาบ้างนะครับผมและติดตามการ episode หน้านะครับว่าผมจะหยิบเรื่องไหนมาคุยกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ